กระซิบบอกเล่าสวัสดีค่ะ รถกระบะ isuzu D-Max นะคะ D-Max คันนี้มาด้วยราคาตัดเงินสดค่ะ ทรงหล่อพร้อมซิ่งวิ่งได้ทั่วไทยนะคะ ฟรีค่าโอนค่ะ ปรับลดราคาด้วยนะคะ จากเดิมขายอยู่ 168,000 บาท ปรับลดลงมาเหลือ 158,000 บาทเท่านั้น ฟรีค่าโอนค่ะ ราคาตัดเงินสดนะคะ Isuzu D-Max Speed Cab SLX 3.0 ค่ะ มี Airbag มี ABS นะคะ รถยนต์เกียร์ธรรมดาค่ะ รถปี 07 แจ้งจดทะเบียนในปี 08 ค่ะ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้านะคะ ภายในเป็นเบาะหนังพวงมาลัยเป็น power นะคะ มีวัดบูทด้วยค่ะ สนใจนัดชมกันได้นะคะ รถกระบะราคาไม่เกิน 200,000 รถกระบะราคามิตรภาพ คันนี้อยู่ที่จังหวัดอยุธยาค่ะ สนใจโทรคุยโทรนัดดูรถติดต่อผู้ขายตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป สามารถคุยเจรจานัดหมายกันได้เลยนะคะ และแนะนำให้ไปดูตัวรถก่อนตัดสินใจด้วยค่ะ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านนะคะ สวัสดีค่ะ